สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel นะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 4 เมษายนนะครับใกล้จะสงกรานต์แล้ว วันนี้ที่อุบลมีลมนะครับค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจอากาศเย็นๆหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ร้อนมากเลยนะครับผมขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์และก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ฝากไปถึง FC ดูแลสุขภาพด้วยนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับแล้วก็ภูมิแพ้บอกได้เลยว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงนะครับสุขภาพแข็งแรงมากวันนี้มีสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ละต้นตอนนี้บอนสีตอนนี้จับต้องได้แล้วราคาเบาๆนะครับ แต่ละต้นวันนี้คัดสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ดูไม้มงคลที่ แค่ฟังชื่อแล้วก็โอ้น่าปลูกมากครับ เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์นะครับดูฟังชื่อเขาละ สวยมากครับ290 บาทครับเรียกทรัพย์ ดูทางด้านของ ลูกณเมืองนนท์นะครับ ดูครับสวยมากครับ เอาแบ่งปันกันไปครับกระถางนี้ครับวันนี้พิเศษครับ190 บาทครับ190 บาทนะ โอ้ยนี่ลูกณเมืองนนท์ฮะ สวยจริงๆครับ ดูทางด้านของดวงอัมพรครับดวงอัมพร160 บาทครับดวงอัมพรหน้าชมพูสวยๆแบบนี้ ดูมีไม้แผงมาต้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือนพเก้าแผงครับนพเก้าแผงนะครับ ดูครับ ออกชมพูตลอดนะครับสวยมากครับ เอาแบ่งปันกันไปครับกระถางนี้วันนี้220 บาทครับ ฤาษีโคบุตรครับฤาษีโคบุตร สวยๆแบบนี้แบ่งปันกันไปครับวันนี้ครับ240 บาทครับ สวยๆโอ้สวยมากครับ เป็นบอนเก่าที่ยังให้ความสวยงามนะครับ ดูทางด้านของมหาชัยมหาชัย มนต์เสน่ห์ของมหาชัยของความสวยงามกำลังจัดการนะครับอีกใบหนึ่ง290 บาทครับมหาชัย โอ้สวยมาก ศิลานักปราชญ์ครับหน้าชมพูครับศิลานักปราชญ์นะครับ หน้าชมพูแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับแบ่งปันกันไปครับศิลานักปราชญ์190 บาทครับเห็นไหมเห็นไหม ดูนะครับหลวงปู่ขาวครับหลวงปู่ขาว หลวงปู่ขาวเป็นบอนกาบนะครับหลวงปู่ขาวสวยมากครับ เอาแบ่งปันกันไปครับหลวงปู่ขาว260 บาทครับ ดูทางด้านของชมพูทวีปครับโอ้โหมีดอกให้ด้วยนะครับชมพูทวีป สวยๆแบบนี้ครับแบ่งปันกันไปที่290 บาทครับ ชมพูทวีป หนึ่งความสวยงามทางด้านของแสนรักแสนรัก สวยมากครับแสนรักมนต์เสน่ห์ของแสนรักนะครับ ใบเขามีทั้งเข้มมีทั้งป้ายมีทั้งจุดดูครับ สวยจริงครับแสนรัก290 บาทครับแสนรัก ดูหนึ่งความสวยงามครับนั่นก็คือซับนรินทร์ซับนรินทร์โอ้ยโตแล้วนะครับซับนรินทร์ สวยๆแบบนี้ครับซับนรินทร์แบ่งปันกันไปที่390 บาทครับซับนรินทร์ ดูทางด้านของเทพเทวฤทธิ์เทพเทวฤทธิ์ครับ สวยๆครับเทพเทวฤทธิ์ครับ590 บาทครับเทพเทวฤทธิ์ โอ้สวยมากสวยมาก มาเรือนแสนครับนั่นก็คือธาตุ บางแก้ว ธาตุบางแก้วดูใบใหม่ชมพูสวยมากครับหัวน่าจะใหญ่แล้วนะครับ ธาตุบางแก้วกระถางนี้แบ่งปันกันไปนะครับที่390 บาทครับธาตุบางแก้ว เทพนาคา สวยครับเป็นบอลกราบนะครับเทพนาคาครับ
เทพหรือธิดา
ใช่ไหม
ธิดานาคา
ธิดานาคาอ๋อ กูรูบอกธิดานาคาดูครับ สวยจริงครับเป็นบอลกราบนะครับ
ธิดานาคา
FC ผมจำชื่อแม่นนะ แบ่งปันกันไปนะครับ390 บาทครับ นำโชคครับนำโชคสวยๆนำโชคครับสวยๆแบบนี้ครับแบ่งปันกันไปวันนี้ครับ290 บาทครับนำโชค หนึ่งความสวยงามหัวน่าจะใหญ่แล้วนะครับ จอมทัพจอมทัพ โอ้โห ผมว่าหัวน่าจะใหญ่เต็มแล้วละป่านนี้นะครับ
อันนี้เลี้ยงนอกตู้
เป็นไม้นอกตู้นะครับต้นนี้เลี้ยงนานแล้วนะครับ ท่านใดจะไปเอาไปผ่าไปอะไรก็นี่ต้องต้นนี้เลยนะครับ จอมทัพ290 บาทครับ หนึ่งความสวยงามครับนั่นก็คือกวักมรกตด่าง โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับกวักมรกตด่างครับสวยๆแบบนี้ครับ
นางกวัก
นางกวักนางกวักด่างเอ้ยไม่ใช่ไปเรียกนางกวักมรกตนางกวักด่างเหลือง
ด่าง
เดี๋ยว FC แซวเข้ามาบอกโอ้ นะครับนางกวักด่างเหลืองนะครับสวยๆครับ แบ่งปันกันไปครับกระถางนี้ครับวันนี้490 บาทครับ มอนสเตล่าอันโบเจแปน เคยตำนานใบละหมื่นวันนี้ก็มาแบ่งปันกันไปนะครับ กระถางนี้สวยๆสวยมากครับ980 บาทครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเสน่ห์จันทร์ประกายดาว สวยๆแบบนี้นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาว690 บาทครับ ไม้เรือนหมื่นเรือนแสนนะครับ ดูทางด้านของหูช้างด่างเหลืองครับในกระถางนี้มีทั้งหมด5ต้นกับลูก ต้นแม่1ต้นลูกอีก4ต้นนะครับใครที่ต้องการที่จะนำไปปลูกเป็น เขาเรียกว่าเป็นกอใช่ไหมครับเป็นกอแล้วเป็นลงกระถางใหญ่นะ แบ่งปันกันไปครับวันนี้ ได้5ต้นกับต้นแม่นะครับ ดูเฉพาะต้นลูกนะครับเหลืองอลามสวยมาก โอ้สวยจริงๆครับ แบ่งปันกันไปครับ520 บาทครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0858824982 0858824982 ให้ FC ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลขอบคุณครับ